มื้อนี้เข้ามาในบ้านว่าสิมาตำขนมเส้นสู่แม่กินบัดนี้หลานน้อยข้อยเห็นบัดนี้โอ้ยยายป้อหนูอยากตำจังเลยก็ได้ได้พาเพิ่นตำก่อนตะบัดเนี่ยเด็กน้อยอายุสามปีสี่ปีแบบนี้เห็นผู้ใหญ่เฮ็ดหยังก็อยากเฮ็ดนำบ่พาเฮ็ดก็บ่แล้วเด้ก็ดีแล้วล่ะวะเห็นหลานอยากเฮ็ดนั่นอยากเฮ็ดนี่นำเจ้าของย้านแต่หลานเจ้าของนี่บ่อยากเฮ็ดนำผู้ละหลายกว่าเวลาเพิ่นเว้ายากนี่โอ้ยบ่มีไผบอกฟังเวลาเพิ่นเว้าง่ายนี่ก็ฮู้ฮู้แต่มื้อนี้บ่รู้ว่าเกิดหยังขึ้นเว้าง่ายง่ายบอกเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเป็นเด็กน้อยที่มักกินนั่นกินนี่แฮงแฮงเบิ่งหุ่นเพิ่นโลดบ่ธรรมดาตำขนมเส้นใส่ปลาร้าแบบนี้ก็บ่รู้ว่าหลานข่อยสิกินบ่กินบุเพราะว่าหลานข่อยนี่บ่เคยกินแบบนี้จักเทื่อนะก็เลยบ่ทันได้รู้นะว่าสิกินบ่แม่เพิ่นเว้าให้ฟังว่าตำขนมเส้นใส่น้ำปลาร้าแบบนี้บ่เคยเฮ็ดให้ลูกกินจักเทื่อแต่ว่าเอาขนมเส้นมาใส่น้ำปลาจังซี่เฮ็ดให้กินดูอยู่ว่าซั่นว่ามาลุ้นเบิ่งกันบัดนี้ว่าหลานน้อยข่อยสิกินบ่ตำเสร็จแล้วแล้วก็เลยบอกให้เพิ่นซีมเบิ่งซีมเบิ่งแล้วเพิ่นว่าจั่งใดฮู้บ่อุ้ยยายป้อหนูกินไม่เป็นไม่อร่อยเลยว่าซั่นหลานข่อยก็ได้หลานน้อยข่อยบ่เคยกินน้ำปลาร้าเหลียวเบิ่งหน้าก็เป็นตาลิโตนเป็นตาลิโตนเทิงเป็นตาอยากหัวแห้งนะยายว่าอายุสามขวบกว่าแบบนี้บ่รู้ว่าหลานคนอื่นนี่กินน้ำปลาร้าเป็นไปหลานข่อยละว่ากินบ่ทันได้เป็นว่านี่แหมถ้าหลานน้อยตำขนมเส้นเสร็จเรียบร้อยฮอดแต่บ่กินจักคำแม่หลานน้อยข่อยก็ได้บัดยายก็สิมาตำขนมเส้นสู่แม่ของยายกินบอกให้เฮาตำให้เผ็ดๆได้แม่ข่อยก็ได้ถ้ามันบ่เผ็ดมันบ่แซ่บนะว่าซั่นแม่ข่อยบอกบัดนี้ก็มาเบิ่งวิธีการตำขนมเส้นสูตรยายปอก็สูตรธรรมดาที่เคยพาตำนี่ล่ะก็ตำบักพริกให้มันแหลกๆซะก่อนค่อยเอาบักเขือเคี่ยลงไปใส่มื้อนี้ได้บักเขือเคี่ยสมมาเด้แล้วก็เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บพอบีบบักนาวนี่ลงไปใส่จักสองเปียงแล้วก็ปรุงรสด้วยผงนอกผงนัวน้ำปูน้ำปลาแล้วก็น้ำปลาร้านี่ลงไปใส่พร้อมน้ำตาลนี่ก็แล้วแต่เฮาสิเอาใส่บ่ใส่ส่วนตัวยายนี่โอ้ยขาดบ่ได้ถ้าบ่เอาใส่น้ำตาลนี่ยายสิบ่กินเลยแล้วบัดนี้ก็สิเอาขนมเส้นลงไปใส่ตามด้วยผักแล้วผักนี่ก็ใส่หลายอย่างหลายแนวไล่มากก็คือสิบ่เบิดดอกเพราะว่ายายนี่ก็ใส่หลายอย่างหลายแนวคักนะหาเก็บเอาผักอยู่ในเรือนเจ้าของเก็บได้ผักหยังก็มาใส่เบิดเลยนะเพราะว่าเจ้าของนี่ก็เป็นคนมักกินผักใส่ลูกชิ้นหมูพร้อมเด้ไปตลาดมื้อเช้าซื้อมายี่สิบบาทนะยายก็เลยเอามาใส่เบิดเลยใส่เครื่องครบเบิดทุกอย่างเลยแล้วก็มายั่วๆให้มันเข้ากันดีๆเหลียวเบิ่งเลยแล้วโอ้เป็นตาแซ่บคักอยู่ตัวละเว้าเรื่องประเภทเส้นนี่ก็เคยหยอกแต่พี่สาวแล้วว่าเพราะว่าเราเป็นคนมักกินเส้นโตเจ้าของนี่ก็บ่ลื่นกันกับเราดอกเพราะว่าก็กินเกือบทุกมื้อพุ่นเด้อบ่ธรรมดาจังขนมเส้นจังซี่แม่นสิคิดอยากบ่คิดอยากก็ซ่าก็ต้องซื้อมาไว้ติดเรือนตลอดเด้เพราะว่าถ้าคิดอยากก็แล้วแล้วสิไปหาซื้อบ่ได้อู้ยมันทรมานแฮงค่ะตำขนมเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วตักใส่ถาดเอิ้นแม่มากินถามแล้วว่าแซ่บบ่แม่แล้วว่าแซ่บอยู่เด้ล่ะปอว่าซั่นแล้วว่าอายุแปดสิบต้นๆกินแซ่บนอนหลับแบบนี้อู้จะมันสุดยอดแฮงคักเฮ็ดจังได๋สิอายุยืนคือเราสนุกยายว่าโรคภัยหยังนี่ก็บ่มีเด้มีแค่ปวดแข้งปวดขาของคนอายุหลายแค่นั้นล่ะแม่ของยายเวลาเอาเงินเอาคำไปให้เราจังซี่ก็ขอพรบอกเราว่าบ่อยากได้หยังดอกแม่ข้อยอยากได้แต่ว่าบ่ให้มีโรคมีภัยนี่ก็พอสนุกยายบอกเรากินแซ่บนอนหลับแข็งแรงบ่มีโรคมีภัยนี่ก็สุดยอดแฮงแล้วเพราะว่าช่วงนี้ชีวิตนี่บ่ต้องการหยังต้องการแค่สุขภาพแค่นั้นนี่บ่ที่เขาว่าจุดอิ่มโตแล้วก็เพิ่งสัมผัสได้ได้ว่าเจ้าของนี่ถึงจุดอิ่มโตแฮงคักแล้วแล้วบัดนี้ยายสิพามาเบิ่งหลานน้อยข่อยตำขนมเส้นไว้แล้วฮอดแต่บ่กินสุดท้ายแล้วพ่อเพิ่นเป็นคนกินพ่อเพิ่นว่าแซ่บอยู่เด้ล่ะว่าซั่นว่า